ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกคนนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับ ช่วงเรื่องเล่าจากแผ่นนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ EP ที่ 3 นะครับ หลังจากที่ EP 2 เนี่ยเราทำเกี่ยวกับเรื่องของ แผ่น hardcore ไปนะครับ เมื่อ ร่วมปีนะครับ ผ่านไปเกือบปีแล้วนะครับEP ที่ 3 ก็เพิ่งคลอดออกมานะครับเนื่องด้วยเวลาแล้วก็สถานการณ์หลายๆอย่างนะครับทำให้หยุดทำไปสำหรับ เรื่องเล่าจากแผ่นนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ว่างนะครับ ก็จะมาทำตามคำเรียกร้องนะครับ ของ พี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มมวยปล้ำนะครับ บอกว่าถ้าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมวยปล้ำเนี่ยจะทำ ด้านไหนนะครับ เนื่องจากว่ามวยปล้ำเราเนี่ยในเมืองไทยนะอาจจะยังเป็นที่นิยมไม่มากนักนะครับ เป็นกีฬา ที่เรียกได้ว่ามีกลุ่มคนดูเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ อาจจะเกิดจากภาพลักษณ์ที่ปลูกฝังกันมานะครับ ต่างๆนานาเลยนะครับ พ่อแม่ก็มีส่วน ครอบครัวก็มีส่วนนะครับ พ่อแม่อาจจะบอกว่าดูมวยปล้ำอาจจะเป็นสิ่งที่ก้าวร้าวนะครับ ดูมวยปล้ำอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยขาดการสนใจในเรื่องของการเรียนนะครับ แต่บางกลุ่มก็อาจจะบอกว่ามวยปล้ำเนี่ยเป็นการแสดงนะครับ ไม่สมจริงทำให้เลิกดูเลิกติดตามไปนะครับ แต่ผมเนี่ยยังเป็นอีกกลุ่มคนคนหนึ่งนะครับที่ชอบในการดูมวยปล้ำนะครับ วันนี้แผ่นที่จะเอามาให้ดูนะเป็นแผ่น ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ เป็น ศึกนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย แสงจะสะท้อน เป็นศึกJudgment Day นะครับ Judgment Day ปี 2000 นะครับ เป็นยุค Millennium นะ เป็นยุค Attitude นะครับ ศึก Judgment Day ศึกเนี่ย เป็นศึกแรกๆเหมือนกันที่ผมซื้อในรูปแบบของ CD จาก Video Square นะครับ ซึ่ง คู่เอกของศึกนี้ก็จะเป็น The Rock ป้องกันแชมป์โลก WWF นะครับ เจอกับ Triple H นะฮะ เป็นการปล้ำแบบ Iron Man Match นะครับ Iron Man Match คือการปล้ำ1ชั่วโมงนะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย กฎกติกาคือจะจับกดก็ได้ จะ Submission ก็ได้นะครับ ทุกอย่างได้หมดเลยนะ เขาเอาก็ได้นะครับ ทุกอย่างได้หมด แต่ขออย่างเดียวคือคุณต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ภายใน 1 ชั่วโมง นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีเทลรายละเอียดคร่าวๆของ ศึกนี้แล้วครับ Judgment Day ปี 2000 ครับผม
ครับ สำหรับJudgment Day ปี 2000 นะ อันนี้แผ่นเนี้ยผมได้มาจาก เดอะมอลล์บางแคนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นการขาย เลหลังแล้วนะครับ เป็นการขายเลหลังแล้ว เนื่องจากว่า ตรงเนี้ย PTM เนี่ยเข้ามาร่วมกับ Video Square นะครับทำการขาย รู้สึกว่าจะได้มาอยู่ที่ 29 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของ Judgment Day นะก็จะเป็นรูปปกของเคนนะครับ สังเกตในดวงตาจะเป็นโลโก้ของ Undertaker นะครับ แล้วก็มี Undertaker ที่เป็นรูปแบบเดิมคือสัปเหร่อ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็น WWF อยู่ นะครับ เราไปดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นเมทัลครับ ค่อนข้างเก่าแล้วนะ เมทัล เดี๋ยวเราไปดู ปี ดูกทครับกท0297/44 แผ่นนี้ผลิตมาเมื่อปี 2544 นะครับ 20 ปีได้แล้วนะ 20 กว่าปีนะครับ กล่อง ขออนุญาตแกะกล่องให้ดูนะครับ มี 2 แผ่นนะครับ CD นะครับ แผ่น A นะ แผ่น A สกรีนแผ่น นะครับสกรีนชัดเจนนะ แผ่น A แล้วก็แผ่น B นะครับ ปึ๊บแผ่น B นะครับ ก็อยู่ครบทั้ง 2 แผ่นนะครับ ดูได้นะครับ เมื่อวานยังดูอยู่เลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดระดับ DVD ระดับHigh Definition นะ แต่ก็ใช้ได้อยู่เลยสำหรับ Judgment Day นะครับ
ครับสำหรับศึก Judgment Day นะครับ ที่ผมเอามาให้ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับคู่เอกที่เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ก็จะเป็น The Rock นะครับ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ WWF เจอกับ Triple H นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแมตช์สำคัญมากๆนะครับ แต่ไฮไลท์ของแมตช์นะฮะไม่ได้อยู่ที่การป้องกันแชมป์นะครับ ดันไปอยู่ในช่วงท้ายรายการนะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ ตามหน้าปก CD ของเราเลยนะครับ เป็น Undertaker ครับ ปกติเนี่ย Undertaker เนี่ยตาม ความคิดของเด็กยุคเก่านะครับ เราได้ดู Undertaker มาเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบของหมอผีสัปเหร่อนะครับ เป็นในรูปแบบของบุคคลลึกลับนะครับ อาถรรพ์มีเงื่อนงำนะครับ สุขุมเยือกเย็นนะฮะแต่ตอนนั้นนะ ถ้าจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้เนี่ยนะครับ ผมอยู่ประมาณ ประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ หรือป.4 นะครับ ก็นั่งดูอยู่แล้วปรากฏว่า Undertaker เปิด ตัวมาในรูปแบบของ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ chopper Harley Davidson นะฮะมาอย่างเท่เลยนะครับในตอนนั้น นะครับเป็น American Badass นะครับ ก็ค่อนข้างแปลกใจนะ แล้วคิดว่า ตอนนั้นเนี่ยนะครับ คนดูในสนามเนี่ยก็คงคิดไม่ต่างจากผมนะครับก็คงแปลกใจไม่แพ้กันนะครับซึ่ง Undertaker เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทนะครับในแมตช์นั้นด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย ผลการตัดสินนะครับ กับ ตรงข้ามกับความคิดของคนในสนามแล้วคนที่ติดตาม อยู่ ทาง ทีวีนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกรรมการนะครับผมลืมแจ้งไปกรรมการที่ตัดสินระหว่างคู่ของ The Rock กับ Triple H เนี่ยเป็นชอนไมเคิล นะครับเป็นชอนไมเคิลเป็นกรรมการพิเศษนะครับ Special Referee ในตอนนั้นนะครับ ดันตัดสินให้ Triple H นะครับเป็นฝ่ายชนะนะ The Rock แพ้ไปนะครับ เป็นการชนะฟาวล์นะครับ Triple H ชนะฟาวล์เนื่องจาก มีบุคคลภายนอกนะครับก็คือ Undertaker นะฮะเข้ามาก่อกวนนะครับในการปล้ำทำให้ Triple H เนี่ย ได้สิทธิ์คว้าแชมป์ WWF ไปในครั้งนั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่ Undertaker เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในรูปแบบของ ไอ้หนุ่มชอปเปอร์เนี่ยนะครับ มาอัดมากระทืบ แก๊งของ Triple H นะอาจจะประกอบไปด้วยวินซ์แม็กแมนนะครับเชนแม็กแมนนะฮะแล้วก็กลุ่ม DX นะครับ Road Dogg X-Pac นะครับ กระเจิดกระเจิงเลยตอนนั้นนะสนุกมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผลของIron Man Match เนี่ยมันยังเสมอกันอยู่นะครับเสมอกันอยู่ แต่ Undertaker เนี่ยเห็นว่าถ้าจะไม่ดีนะเพราะว่ากลุ่มของ Triple H เนี่ย ทั้ง DX แล้วก็เจ้าวินแม็กแมนนะครับเข้ามา ต่อเล็กต่อน้อยนะครับทำให้ แมตช์การปล้ำครั้งนั้นเนี่ย The Rock เนี่ยเสียเปรียบมากเลยนะครับ Undertaker ก็ออกมาช่วยนะออกมาช่วยแต่ปรากฏว่าชอนไมเคิลอย่างที่กล่าวไปนะครับ ดันมองกลับกันจากคนดูนะครับเป็น Triple H คว้าแชมป์ไป1ชั่วโมง นะ ก็เสียแชมป์ไปในที่สุดนะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกมากนะสนุกมากผมชอบมากเลยนะยุค Attitude นะทุกคนน่าจะรู้นะครับเป็นการปล้ำที่ดิบเถื่อนนะครับ มีหัวละข้างแตกกันนะครับ มี พ่อต่อยลูกลูกต่อยพ่อนะ ตอนนั้นสนุกมากนะครับ ส่วน detail รายละเอียดของ ศึกนี้นะครับก็จะมี คู่ที่สนุกสนุกนะที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นคู่ของคริสเบนวานะครับเจอกับคริสเจริโก้นะอันนี้ก็เป็นจอมเทคนิคด้วยกันทั้งคู่นะครับ ปรากฏว่าเบนวาก็ใส่ Triple Crossface นะครับ ล็อกซะจนเจริโก้สลบไปเลยนะครับแล้วก็จับ แพ้ไปในที่สุดนะครับแต่เจริโก้ไม่ได้ตกพื้นยอมแพ้นะก็เป็นกรรมการยุติการปล้ำและให้เบนวาเป็นผู้ชนะไปในครั้งนั้นนะครับสนุกมากถ้าเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็อาจจะเป็น เดนิเอลไบรอันนะครับ หรือไบรอันเดนิลสันนะครับ เจอกับ ประมาณเคนนี่โอเมก้านะเป็นจอมเทคนิคด้วยกันทั้งคู่นะครับ ค่อนข้างสนุกนะค่อนข้างสนุกในยุคนั้นนะครับ แล้วก็จะมี คู่แรกของรายการนะ ก็จะมี เอจกับคริสเตียนนะครับ จับคู่กับเคิร์ตแองเกิลนะ เจอกับริกิชิจับคู่กับทูคูลนะครับสกอตตี้ทูอาร์ตี้แล้วก็แกรนด์มาสเตอร์เซ็กซี่นะครับ ก็สนุกเช่นกันนะครับ เป็นเอจกับคริสเตียนแล้วก็เคิร์ตแองเกิลก็ชนะไปได้นะครับ มีแมตช์การปล้ำแบบ table match นะครับดัดลี่บอยเจอกับ DX ตอนนั้นเป็น โรดด็อกนะครับโรดด็อกจับคู่กับ X-Pac นะอันนี้ก็ จริงๆเนี่ยกลุ่มดัดลี่บอยชนะนะครับ แต่ปรากฏว่า กรรมการหลับไปก่อน นะครับ ก็เป็นเจ้า X-Pac ใส่ X-Factor นะครับ บับเบิลเลลงมากระแทกกับโต๊ะนะครับ สุดท้ายก็กลายเป็น DX ชนะเฉยเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ สำหรับ แมตช์นี้นะฮะ ศึกนี้ก็จะมีอีกหลาย ๆ คู่ด้วยกันนะ อันนี้ผมหยิบยกคู่ที่สนุกสนุกมานะครับ เพราะว่าไฮไลท์เด่น ๆ เนี่ยทุกคนน่าจะรู้นะก็คือ Undertaker เนี่ยแหละครับ กับการปรากฏตัวครั้งแรก นะครับ ในรูปแบบของ American Badass นะครับ หลังจากศึกนี้เนี่ย Undertaker ก็ได้เปิดศึกมากมายนะ ต่อกรกับ Triple H นะครับ แล้วก็ Triple H ก็ไปรวมตัวกับ Stone Cold นะใครได้ติดตามต่อจากนั้นนะครับ Undertaker ก็ต้องไป ดึงน้องชายมาอย่างเคนมาช่วยนะครับ ตอนนั้น กลายเป็นBrother of Destruction นะ เจอกับ Stone Cold แล้วก็ Triple H นะครับ Stone Cold ตอนนั้นก็เป็นอาธรรมไปแล้วนะครับ ครับก็ค่อนข้างสนุกนะ อาจจะไปหาดูได้นะครับจาก live stream หรือว่าจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ ลองหาดูนะครับ ส่วน แผ่นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีขายแล้วนะครับ ต้องไปหามือสองนะ หรือสั่งซื้อแผ่น นอกจาก eBay ก็ได้นะ เป็น DVD หรือ Blu-ray น่าจะมีอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจากแผ่น EP ที่ 3 นะ ก็คือศึก Judgment Day ปี 2000 ยังไงขอบคุณนะครับสำหรับ การรับชมในครั้งนี้ด้วยนะครับ จะทำ EP ต่อไปนะ จะทำ EP ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ทุกคน ดูมวยปล้ำแล้วก็ชมคลิปผมอย่างมีความสุขนะครับ สุดท้ายครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของการทำอาหารเข้าไปสอดแทรกนะในช่องนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ คนดูไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนกันทุกยอดวิวนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ